พุงไม่แตกแดกพุ่งนะครับ วันนี้ก็มี น้ำพริกนะครับส่วนมากนะครับของชอบแล้วก็ เหมือนเดิมไก่ วันนี้จะไม่ชดทั้งตัวนะครับ อือหือ เราจะไม่กินทั้งตัวนะครับ มันเสีย จิ้มไปเลยครับ
Nó kêu như vậy mới tin gì là ta có mà bỏ ra. Phải làm ở mà là nó chạy.